สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน แลงนี่ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง อ่ะ แลงนี่พาพี่พาน้องชมบรรยากาศ บรรยากาศหน้าร้านซอยมะขามหวานเนี่ยพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มันเป็นมื้ออีหยังบุ เบิ่ง ซอยมะขามหวาน บ่มีจักคน มิดซีหลี เบิ่งเด้อ อันนี้อยู่กลางซอยเด้พี่น้อง อยู่กลางซอย ร้านไก่น้อยลอยลม อยู่กลางเคิ่งพอดี เงียบ เงียบสนิทเลย <laughs> โอ้ย มันเป็นมื้ออีหยังบุนี่พี่น้อง บ่รู้คือกัน มิดซีหลี หาคนสิย่างยกๆ แยกๆ ก็บ่มี มิด มีรถคันหนึ่งแล่นผ่านไปพุ้น เป็นสามแยก มิดซีหลีเลย แต่หัวซอย ท้ายซอย บ้านข้างกันนี่ก็มิด บ่มีฮอดคน มีแต่เปิดไฟถิ่มไว้ จักไปไสคน เบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใด งึดบ่พี่น้อง มาทางนี้ก็มิดคือกัน <laughs> บรรยากาศเงียบ เอา มาแล้ว มาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว <laughs> ลูกค้ารายใหญ่มาแล้ว
ค่ะ คนเก่าเนี่ยละ
คุณนะ <laughs>
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย มาอีกแล้วบาดนี้ เป็นจั่งใดบาดนี้ โอ้
น้ำแข็ง 5 บาท เจ้าได้ไปกินดีว่าแรง
ชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่ง
จ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว คนเก่า
ไม่
<laughs>
เออ ย่างอยู่นี่เบิดมื้อ
เอาไข่ด้วยนะเธอ
อ่ะ คลิปนี้พาพี่พาน้องชมบรรยากาศซอยบักขามหวาน เงียบเหงา ชั่วโมงหนึ่ง เขาก็มีลูกค้ามาสองคนพี่น้อง อ่ะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่พาน้องชมบรรยากาศอันเงียบเหงา <laughs> ยามมื้อแลง อ่ะ นี่ดีดีพี่น้อง อ่ะ บ่มีหยังหลายพี่น้อง อ่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ